จงขยายพื้นที่เต็นท์ของเจ้าให้ใหญ่ขึ้นยืดม่านที่อาศัยของเจ้าออกไปอย่าหน่วงไว้จงต่อเชือกของเจ้าให้ยาวขึ้นและเสริมหลักหมุดของเจ้าให้มั่นคงพี่น้องครับเราเชื่อว่าพระเยซูคริสต์และคริสตจักรของพระองค์เป็นคำตอบของโลกนี้สถานการณ์ปัจจุบันเราอาจจะเจอกับความเหน็ดเหนื่อยความยากลำบากบ้างเพราะว่าสถานการณ์โลกก็เปลี่ยนแปลงไปมาเศรษฐกิจก็ รัดตัวดังนั้นเองเนี่ยอยากหนุนใจพี่น้องให้เข้ามาเข้าเฝ้าพระเจ้าพึ่งพาพระองค์การที่เราจะต่อสู้กับสถานการณ์ต่างๆได้เราก็ต้องขอพระเจ้าที่จะทวีคูณชีวิตส่วนตัวของเราผมเชื่อพระเจ้านะครับว่าพระเจ้าจะอวยพรเราทั้งหลายร่วมกันนะครับที่เรานั้นจะขยายชีวิตของเราออกเริ่มจากตัวเราก่อนขยายชีวิตของเราออกเต็นท์ของเราให้ใหญ่ขึ้นยืดม่านต่อเชือกเสริมหลักหมุดให้แข็งแรงแล้วก็ในที่สุดนะครับนำไปสู่อะไรครับนำไปสู่การทวีคูณสาวกนะครับก็อยากหนุนใจว่าตัวเราหนึ่งคนสามารถสร้างคนอื่นได้ และทวีคูณความรักของพระเจ้าไปถึงคนอื่นได้แล้วก็ให้คริสตจักรได้เติบโตขึ้นอยากจะเห็นคริสตจักรทุกแห่งในองค์กรของเราเนี่ยเป็นคริสตจักรที่สร้างสาวกเป็นคริสตจักรที่นำพระคุณความรักของพระเจ้าไปถึงคนมากมาย นะครับแล้วก็เห็นถึงการขยายออกในปีนี้นะครับผ่านเราทุกคนร่วมใจกันนะครับเพื่อที่พระเกียรติจะเป็นของพระเจ้าและข่าวประเสริฐของพระเจ้าก็จะไม่มีใครถ่วงรั้งไว้ได้ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าก็จะอยู่กับเราเพราะว่าผู้ที่นำหน้าเราผู้ที่ขยายหลักหมุดแห่งเต็นท์เราคือพระเจ้านะครับพระเจ้าทำงานในคริสตจักรของพระองค์เมื่อเราร่วมมือกับพระเจ้าเราสัตย์ซื่อกับพระเจ้าเราก็จะเห็นพระพรร่วมกันนะครับก็อยากหนุนใจพี่น้องในวันที่ สามถึงห้า มิถุนายนนี้นะครับค่ายพันธสัญญาทวีคูณเราจะพบกันขอพระเจ้าอวยพรครับพี่น้องครับสวัสดีครับ